สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมที่ร้านสันยานยนต์การค้านะครับผมวันนี้อาร์ตก็จะมาพาทัวร์รถนะครับนี่เลยอันนี้คือจะเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับจะเป็นพวกเวฟร้อยเวฟร้อยสิบไอเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมอันนี้คือลูกค้าติดพร้อมพ่วงได้เลยนะครับผมร้านเราก็มีพ่วงข้างให้บริการนะครับผมพ่วงข้างรถนี้จะเป็นซี่ใหม่ครับผมเป็นแบบใหม่ของทางร้านนะครับผมเป็นรูปพระอาทิตย์ครับอ่าเป็นประมาณนี้เลยครับพ่วงข้างของทางร้านเนาะอ่าขึ้นซี่ใหม่ครับผมโช้คสองตัวสวิงอาร์มรางน้ำนะครับอันนี้ไม่ใช่เหล็กกล่องนะครับลูกค้าอันนี้จะเป็นสวิงอาร์มรางน้ำคือแข็งแรงแบบนี้เลย อันนี้ผลิตขึ้นใหม่ครับแล้วก็เพลาใหม่หนึ่งคู่ครับผมยางนอกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็มีดอกยางแบบนี้เลยนะครับผมมีลวดลายให้เรียบร้อยนะครับอ่าดุมนะครับก็จะเป็นดุมใหญ่นะครับผมแล้วก็จะเป็นยางในใหม่ครับผมมีบังโคลนให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับโปรโมชั่นปีใหม่ของเรานะครับปีนี้นะครับก็เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับผมไปจนถึงเดือนมกราเลยนะครับผมเพียงแค่ลูกค้าเข้ามาซื้อรถพร้อมพ่วงข้างนะครับผมหรือว่ามอไซค์เดี่ยวๆก็ได้ครับผมตอนนี้เราก็จะแจก จักรยานนะครับผมแล้วก็รถเข็นเลยนะครับผมให้ลูกค้าเลือกเอาเนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นรถเข็นเนาะ สำหรับพ่วงข้างนะครับผมพ่วงข้างเนี้ยเราก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับผมเปิดบิน ห้าถึงสิบ คันนะครับก็เป็นตัวแทนได้แล้วนะครับผมพ่วงข้างเนี่ยก็คืออ่าลูกค้าไปติดร้านไว้ปีใหม่เนี่ยนะให้ร้านแน่นๆอย่างเงี้ยครับผมลูกค้าเข้าดีมากนะครับผมขายถูกนะครับกำไรก็งามนะครับผมอันนี้แถมชุดเหล็กติดตั้งให้ด้วยนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้กันนะครับผม อ่าฝั่งนี้เนาะก็จะเป็นอ่าพวกอ่าจำหน่ายอะไหล่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมครบวงจรเหมือนกันนะครับมีจักรยานไฟฟ้าด้วยอันนี้ครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่าจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทรับรถกลับบ้านได้เลยครับ แล้วก็จะเป็นมอไซค์นะครับผมมอไซค์อันนี้สดได้ผ่อนได้ครับผมออกช่วยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับนานสามเดือนดาวเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม มีให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้จักรยานเปล่าๆก็มีนะครับจักรยานเด็กจักรยานไฟฟ้า นะครับผมจักรยานผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับและลูกค้าเข้ามาติดพ่วงข้างในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับฟรีไปเลย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เย็นหนึ่งขวดนะครับผมอ่ามาติดพ่วงข้างรอนานหน่อยเข้ามาช็อปได้ที่อ่าตรงนี้ได้เลยนะครับผมสินค้าเบ็ดเตล็ดมีให้บริการมากมายนะครับผม อย่างนี้เลย นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านสัญญาณยนต์การค้านะครับผมสี่แยกไฟแดงปากทางโพชัยเป็นศูนย์จำหน่ายรถ มือสองนะครับผมแล้วก็ซาเล้งพ่วงข้างนะครับศูนย์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับผมแล้วก็ราคาถูกที่สุดด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สี่ สอง แปด หก หนึ่ง สี่ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เพจ Facebook พ่วงข้างร้อยเอ็ดร้านสัญญาณยนต์การค้า TikTok สัญญาณยนต์การค้า YouTube สัญญาณยนต์การค้านะครับกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม